สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะ รีวิวสินค้านะคะกับชุดรีโมท Keyless Entry Remote Start ค่ะ ติดตั้งกับรถ Nissan Sunny นะคะ อัปเกรดติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ได้รีโมทใหม่ 2 ตัวนะคะทรงนิสสันตรงรุ่นสวยงามค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นระบบออโต้นะคะ เดินเข้าใกล้รถทำการล็อกให้อัตโนมัติ ออกห่างรถทำการล็อกให้อัตโนมัตินะคะ test ระบบนะคะ ถือรีโมทออกห่างจากตัวรถค่ะ เสียงไซเรนนะคะ แล้วก็เสียงแล้วก็ไฟกระพริบทำการล็อกให้เรียบร้อยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ถือรีโมทเดินเข้าใกล้ตัวรถนะคะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติค่ะ สังเกตจากเสียงไซเรนแล้วก็ไฟกระพริบนะคะ ประตูคลายล็อกให้ทั้งหมดรอบคันนะคะ ไม่ต้องกดรีโมทค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ จะเป็นฟังก์ชันสตาร์ทรถยนต์ผ่านตัวรีโมทค่ะ สตาร์ทรถ warm แอร์ได้นะคะ กดฟังก์ชันล็อกก่อนค่ะ ฟังก์ชันนี้ค้างไว้นะคะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ผ่านตัวรีโมทค่ะ warm แอร์ได้ค่ะ ดับเครื่องยนต์เช่นเดียวกันค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ผ่านตัวรีโมทค่ะ ภายในรถนะคะ จะติดตั้งเป็นปุ่ม push start ค่ะ เดิมจะเป็นระบบกุญแจไขสตาร์ทนะคะ จะเป็นจุดนี้ค่ะ นี่นะคะทำการปิดเรียบร้อยค่ะ ติดตั้งเป็นตำแหน่งใหม่ได้ค่ะ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตำแหน่งนี้นะคะ ติดตั้งเข้ารูปสวยงามค่ะ การใช้งานค่ะเหมือนเดิมนะคะ กด1ครั้งค่ะเป็น AC ค่ะ อีก1ครั้งจะเป็นตัวไฟ on นะคะ ตัวเครื่องเสียงตัวแอร์ทำงานค่ะ อีก1ครั้งจะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ผ่านตัวปุ่มนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ผ่านปุ่มสตาร์ทนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นกุญแจเสียบเหมือนเดิมค่ะ ดับเครื่องยนต์ค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะรถสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ ยังสามารถกดล็อกรถได้นะคะ ปกติ จะไม่ดับเหมือนระบบเดิมนะคะ กดล็อกค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ สามารถกดล็อกได้ปกติค่ะ รถจะไม่ดับค่ะ อย่างนี้นะคะ ฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ แล้วลูกค้าจะทำธุระนะคะ สามารถลงจากรถ กดล็อกรถไว้ได้ กลับมาถึงรถกดคลายล็อกขับรถไปต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ